ทีนี้ว่าโดยความหมายของทางธรรมะ เออในขั้นของการฝึกอบรมทางจิตใจที่แท้จริงคำว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยตรงกับความเข้าใจของคนทั่วๆไป คำว่าปัจจุบันตามที่คนทั่วไปเข้าใจมักจะ ครอบคลุมการเวลาช่วงกว้าง ที่ไม่ชัดเจน ส่วนทางธรรมะเนี่ย ท่านชัดมากนะท่านชัดมากเป็นการปฏิบัติ ในความหมายที่ลึกลงไปก็หมายความว่า ความเป็นอยู่ในปัจจุบันหรืออยู่กับปัจจุบันก็หมายถึงมีสติ รู้เท่าทันกับสิ่งที่รับรู้เกี่ยวข้องและก็ ต้องทำในเวลานั้นๆแต่ละขณะ ถ้าจิตใจ เกิดความชอบใจหรือไม่ชอบใจในขณะที่เรารับรู้ สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ในขณะนั้นๆชื่อว่าตกจากปัจจุบัน เช่นกำหนัดขัดเคืองหรือลุ่มหลงมัวเมาเกิดขึ้น อย่างนี้เขาเรียกว่าตก เขาเรียกว่างอนแง่น คลอนแคลนในปัจจุบัน ในขณะรับรู้กันนี้ ซึ่งเราโดยมากเราไม่ค่อย ทันในปัจจุบันในทำในความหมายนี้นะ ถ้าลึกลงไปจริงๆหมายถึงความเห็นด้วยความเป็นสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนก็ตกจากปัจจุบันทันทีเลย ไอ้คำว่าไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนหมายความว่า ไม่ตก ไม่ปล่อยให้ตัวตัณหามานะทิฏฐิมันกุ้มรุมในใจ ไม่ปล่อยให้ความกำหนัดความขัดเคืองความมัวเมาลุ่มหลงมันเกิดขึ้น และยังมีความเข้าใจว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลอัตตาตัวตนด้วย ในขณะที่กำลังรับรู้หรือสัมพันธ์อยู่ในปัจจุบันนี้ ทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องในภพนี้ทั้งหมดเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ตกไม่งอนแง่น คลอนแคลนปัจจุบัน ถ้าคิดอย่างเราๆนะ ถ้าอย่างบุคคลระลึกชาติได้อย่างกลุ่มเดรัจฉีนิครนทั้งหลายระลึกอดีต นั่นแหละเขาเรียกหัวละห้อย หรือ ส่งญาณปัญญาไปในอนาคตก็ยังเห็นในความเป็นสัตว์บุคคลอีกกับเพ้อหา หรืออย่างเราเราก็ บางคน เกิดมาในตระกูล สูงตระกูลต่ำอะไรก็รูปร่างสวยงามไม่สวยงาม รู้สึก ไม่พอใจในปัจจุบัน แล้วก็ นึกถึงชาติที่แล้วเราไม่ได้ทำบุญมาว่างั้น ชาติที่แล้วเราไม่ได้รักษาศีลมา ชาติที่แล้วเราไม่ได้ให้ทาน ชาติที่แล้วเราไม่ได้บำเพ็ญบารมีข้อนี้ข้อนี้มาเราจึงเป็นแบบนี้ หัวละห้อย หวังว่า ไปชาติหน้าเราจะดีกว่านี้ เพื่อหา ปัจจุบันก็ไม่ขวนขวายบำเพ็ญ ทานบารมีศีลบารมีเนกขมะงอนแงนใช่ไหม ก็เป็นอย่างนี้เต็มไปหมด ที่ปุถุชนเพราะโดย การที่เราไปเห็นด้วยความเป็นอัตตาตัวตนมันเป็นแบบนี้แหละ นี่มิจฉาทิฏฐิ งั้นถ้าละ โมหะในอดีต ละในอดีตก็คือละในอนาคตได้ด้วย แล้วก็โมหะในปัจจุบันที่เห็นด้วยความเป็นอัตตาตัวตนแสดงว่าสามการเนี่ยท่านละได้แล้วในทิฏฐิวิสุทธิ ความเห็นที่เป็นไปทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน อันนี้ชัด แปลว่า ใน ปุเพนิวาสานุสติญาณเนี่ย รู้อดีตอย่างเดียวไม่พอ แปลว่า ท่านสืบอนาคตได้ด้วย อนาคตังสยานได้ด้วย คือท่านสามารถระลึกไปในอนาคตก็ได้ระลึกอดีตก็ได้ และปัจจุบันไม่ต้องพูดถึง รู้ปัจจุบันในภพนี้ทั้งหมด รู้อดีตภพด้วย และ เห็น เห็นอะไรอนาคต มั่นใจว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้า แน่นอน ทีนี้ พอหลังจากที่ท่านวิจัยแยกแยะ จนเห็น รูปนามขันธ์ห้าชัด ใน ในสติสัมปชัญญะในสติปัฏฐานเนี่ยเวลาเดินเนี่ย เวลาเดินเนี่ย ไอ้คำว่าคัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติเมื่อเดินก็รู้ชัดบัดนี้เราเดิน จริงๆเขาเห็นด้วยความเป็นรูปนามขันธ์ห้าเดินนะ ไม่ได้เห็นด้วยความเป็นสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนนะ เพราะจิตคิดจะเดินเกิดขึ้น ไอ้เดินคือใครเดินเนี่ย การเดินเป็นของใครเดินได้เพราะเหตุอะไรนี่ชัด เขาตั้งคำถามเดิมใครเดิน ไม่มีสัตว์บุคคลใดๆผู้เดิน การเดินเป็นของใครไม่ใช่เป็นการเดินของสัตว์ของบุคคลของอัตตาตัวตนเลย เดินได้เพราะเหตุอะไร หนึ่งมีจิตที่คิดจะเดิน มีจิตตชวายโยธาตุ กระดับสืบต่อ ทำ วายโยธาตุทำกรัชกายส่วนบนให้โน้มไปข้างหน้า กรัชกายส่วนล่างโครงกระดูกโครงร่างส่วนล่างให้มีการก้าวไปเป็นต้นจึงเรียกว่าสัตว์เดินคนเดินหญิงเดินชายเดิน คำว่าสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนที่ไหนจะมี มีกระบวนการคือจิตคิดจะเดินจิตตชวายโยธาตุ การราชกายทั้งหลายมีการโน้มมีการก้าวไปข้างหน้าเรียกว่าเดิน เรียกว่าเดินแท้จริงคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นผู้เดิน ใช่ไหมล่ะเป็นไปลักษณะแบบนี้ ถ้าดูรูปธรรมเนี่ยมันจะมีรูปที่เป็น รูปที่เป็นผู้นำไปกับรูปที่เป็นผู้ ถูกนำไป ตัว จิตตชวายโยธาตุ ที่เป็นตัว ผลักพยุงค้ำจุนและผลักเนี่ยเป็นเหมือนผู้นำ ส่วน รูปที่เกิดจากกรรมรูปที่เกิดจากจิตจากอุตุจากอาหาร สี่สมุฏฐานเนี่ยเหมือนถูกลากไปอย่างนั้นนะ อุปมานะไอ้คำว่า มีรูปที่เป็นผู้นำไปกับที่ถูกนำไปเวลาจะเดินแต่ละครั้ง เป็นแบบนั้นนะ อันนี้อุปมานะแต่ข้อเท็จจริง รูปเกิดที่ไหนดับที่นั่นไหม เกิดตรงไหนดับที่ตรงนั้น แต่เพราะมีความคิดจะเดินเนี่ยไอ้ตัว วายโยธาตุก็เลยทำหน้าที่พยุงค้ำจุนแล้วก็ผลัก ผลัก ผลักเหมือนลากไปเหมือนลากไป ใช่ไหมล่ะอย่างมืออยู่อย่างเงี้ย พอคิดจะ ผลักไปอย่างเงี้ย มันเหมือนมันเหมือนมีวายโยธาตุเป็นตัวลาก แล้วก็ ไอ้ตัวกรัชกายที่เป็นตัวหลักเนี่ยถูกลากไปอย่างเงี้ยนะ แต่ที่จริง รูปนามขันธ์ห้าที่อยู่ในขณะชี้อยู่เงี้ย กับในขณะที่เคลื่อนไปเงี้ย มันคนละรูป ประธรรม มันแตกดับอย่างรวดเร็วมันก็เลยเป็นการสืบต่อไปแบบเนี้ย แต่เราเห็นเป็นแท่งทึบเป็นอย่างเงี้ย เพราะเราเห็นด้วยความเป็นอัตตา ญาณปัญญายังไม่ได้เห็นความจริง นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ ยากไหม ทีนี้เมื่อจิตเป็นสมาธิผุดผ่องไม่มีกิเลสเพียงดำเนินอันนี้เป็นญาณที่สองนะ พวกเรายังวนๆกันอยู่แค่ สักกายทิฏฐิที่มีวัตถุยี่สิบ โอ้มองยังไงก็เห็นเป็นอัตตามองเห็นอะไรก็เป็นสัตว์บุคคลอัตตาตัวตนตลอดใช่ไหม มันเห็นอย่างนี้ ยังไงยังไงก็เห็นด้วยความเป็นสัตว์บุคคล แต่ว่าพอฟังแล้วเกิดความเข้าใจเดี๋ยวไปวิจัยแยกแยะ ความเข้าใจในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ย้อนกลับมาก็ไม่พึงหวนละห้อยสิ่งที่ล่วงมาแล้วไม่เพ้อหาสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสิ่งใดเป็นอดีตก็ล่วง ล่วงไปแล้วสิ่งใดที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงส่วนผู้ใดมองเห็นแจ้งชัดสิ่งที่เป็นปัจจุบันในกรณีนั้นๆอย่างไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนครั้นรู้ชัดแล้วพึงบำเพ็ญสิ่งนั้น ควรทำความเพียรเสียวันนี้ใครเล่าจะรู้วันตายในวันพรุ่งนี้ การผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีแม่ทัพใหญ่ไม่ ผู้เป็นอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่ซึมเศร้าทั้งกลางวันและกลางคืน พระสัตตมุนีเรียกขานว่าผู้มีแต่ละวันเจริญดีเนี่ย ผู้ถึงธรรม ไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่เพ้อถึงสิ่งที่ยังไม่มาดำรงอยู่ด้วยสิ่งที่เป็นปัจจุบันฉะนั้นผิวพรรณก็จะแจ่มใส ส่วนเหล่าชนที่อ่อนปัญญาเฝ้าแต่ฝันเพ้อถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หวนละห้อยที่ล่วงมาแล้วจึงซูบซีด หม่นหมองเหมือนต้นอ้อสดที่เขาถอนทิ้ง ไว้ในที่กลางแดดฉะนั้น อันนี้ต้องการชี้ชัดให้เห็นว่า บุคคลใด ถูกราคะโทสะโมหะมันกุ้มรุม ก็หัวละห้อยอดีตเพ้ออนาคต แล้วก็ซึมเซาอยู่ในปัจจุบันกันทิ้งตัวในปัจจุบันกันอยู่นี่แหละ พวกนี้ก็เหมือนใน ไม้อ้อนี่แหละ ต้นอ้อสด ที่เขาถอนแล้วก็โยนไว้กลางแดด เป็นไง เหี่ยว ซูบซีด ที่พวกเราเป็นกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะเราปล่อยให้ตัวราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาหิริกาโนตปะอุทธัจจะมันกุ้มรุม อย่างเนี้ย อดีต ก็ผิด เพ้ออนาคตก็พลาด อยู่ในปัจจุบันก็หงอยเหงาเศร้าซึม เนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าในกรณีอย่างนี้ว่า ในแง่ที่ไม่เป็นไปตามอำนาจของตัณหา ทีนี้ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าในหลักความเป็นจริงเนี่ย เราคิดอนาคตได้ มองอนาคตได้ไหมปรารภอดีตได้ไหม ได้ งั้น ปรารภอดีตด้วยสติสัมปชัญญะ เป็นสิ่งควรทำไหมควรทำ หรือวางแผนการในอนาคตว่าจะจัดการยังไงด้วยสติสัมปชัญญะควรวางแผนไหมควร เวลาเป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็มีความเข้มแข็ง ตั้งมั่น ในคำสอนอยู่คำหนึ่งว่า พึงระแวงสิ่งที่ควรระแวง พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง ธีรชนตรวจตาโลกทั้งสองเพราะคำนึงภัยที่ยังไม่มาถึง เห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ย หลักการตรงนี้ท่านสอนว่า ให้เป็นอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะเนี่ย เป็นคนควรหวังเรื่อยไป บัณฑิตไม่ควรท้อแท้ เราเห็นประจักษ์มากับตนเองเราปรารถนาใดก็ได้สมปรารถนา ฉะนั้น หวังการบรรลุเนี่ยต้องหวังไหม ต้องหวังบัณฑิตต้องหวัง ไม่ควรท้อแท้ ไม่ควรท้อแท้ พระพุทธเจ้าบอกเราเห็นประจักษ์ เธอทั้งหลายจงยังกิจประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้สำเร็จให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เห็นไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าบอก อนาคต ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมองเห็นอนาคต เห็นภัยในอนาคตห้าประการต่อไปนี้ ย่อมควรแท้ที่ภิกษุ จะเป็นอยู่โดยความเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศตัวเด็ดเดี่ยวเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อเข้าถึงธรรมที่ยังไม่เข้าถึงเพื่อประจักษ์แจ้งธรรมที่ยังไม่ประจักษ์แจ้ง หมายความว่า เออ บรรลุ ถึงและประจักษ์แจ้ง อริยมรรคยังไม่บรรลุอริยผลยังไม่ ถึง นิพพานยังไม่ประจักษ์แจ้ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาบอกว่าเวลานี้เรายังหนุ่ม เรายังสาวเรายังเยาว์มีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มแน่น ในยามปฐมวัย แต่ก็จะมีคราวสมัยที่ความชราจะต้อง เข้ามาถึงกายนี้ได้ ฉะนั้นการที่แก่เฒ่าถูกชราครอบงำแล้วจะมนสิการตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตามหลักปริยัติที่พระเจ้าตรัสไว้จะปฏิบัติเนี่ย ให้เข้าถึงเนี่ย ไม่ได้ทำได้ง่าย การที่จะเสพเสนาสนะ อันสงัดในราวป่าแดนภัยก็ไม่ใช่ทำได้ง่าย อย่ากันนั้นเลยก่อนที่สภาพอันไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบใจไม่น่าพึงใจจะมาถึงเราจะระดมความเพียร เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง บรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ ทำให้แจ้งที่ยังทำที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง มรรคยังไม่ถึงผลยังไม่บรรลุนิพพานยังไม่ไปจักแจ้ง อันนี้ วางแผนในอนาคตไหม ท่านห้ามหรือให้ทำ เนี่ยการสอนว่าไม่ให้ คิดอนาคตเนี่ยมันพลาดเพราะ ขัดหลักพระไตรปิฎกขัดหลักคำสอนพระเจ้าชัดด้วย ฉะนั้นสาวกพระเจ้าเนี่ย วางแผนด้วยสติสัมปชัญญะ ทุกวันนี้ ชราภัยท่านทั้งหลายอย่างอามาเนี่ยชราภัยเต็ม ใช้คำว่า หนักหนาสาหัสกันด้วยพยาธิภัยก็หนักด้วย แต่มาท้อได้ไหม อาจจะแอบท้อบ้าง <laughs> แต่ไม่ท้อ <laughs> ไม่ท้อหรอก วันหนึ่งถ้า มันจะพูดหรือมันจะแสดงอะไรไม่ได้แล้วอาจจะอาจจะบอกเรื่องราว ให้ท่านทั้งหลาย ถ้ามีโอกาสนะจะบอกบอก แล้วท่านจะบอกโอ้ ความเป็นอยู่แต่ละขณะของชีวิตเนี่ยมันไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่าย เวลา จะคิดพระธรรม เวลาเราเข้าใจคำสอน ในระดับหนึ่งหนึ่งแล้วปรารถนาอยากจะบอกแก่ท่านทั้งหลายเนี่ย เออมันต้องใช้ความเพียรค่อนข้างเยอะนะ ใช้ความเพียรใช้ ระดมอะไรต่างๆค่อนข้างมาก ที่จริงเนี่ยว่า อันนี้ต้องการอยากจะให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่าโอ้กว่าจะ กว่าจะ ได้อะไรกันทั้งหลายเหล่านี้มันได้มาด้วยไม่ง่ายไม่ง่าย ภิกษุอีกประการหนึ่งภิกษุพิจารณาเวลานี้เรามีอาพาธน้อย ตอนนี้เมื่อมายังมีอาพาธน้อย มีความเจ็บไข้น้อย ประกอบด้วย ไฟธาตุที่เผาผลาญย่อยอาหาร ที่สม่ำเสมอก็ยังไม่เย็นเกินไป